เราอยู่ไร่เกาะกลางรีสอร์ทในอำเภอสวนผึ้ง ราชบุรี นะครับผมนี่โควิดมาเข้าป่ากัน
I've got some feelings that I've kept inside.
2,000 years later.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับพวกเราช่อง Billy Channel นะไม่มีอะไรถ้าเราเข้าป่าสไตล์
ใช่แล้ว
Camping อย่างแน่นอนเลยที่นี่ก็เป็นไร่เกาะกลางนะครับไร่เกาะกลางก็อยู่ในอำเภอสวนผึ้งราชบุรี
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดรอบที่3ที่กำลังระบาดอย่างหนักเลย
อือฮึ
ก็คือไม่สามารถไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดได้
อืม
นะครับเราก็เลยเลือกเที่ยวที่อยู่ในจังหวัดของตัวเอง
แล้วก็ค่าเข้าคนละ100 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกมากๆทุกคน
แต่ว่าที่แล้วอ่ะเราเสียค่าไฟคนละ20ต่อคน
ใช่
แต่ครั้งเนี้ยคือเรามากัน10คนเสียแค่50
ถูกต้องครับ ใช่
บาท
มาเป็น10คนแล้วก็น่าประมาณ 5-6 เต็นท์ได้ก็คือเสียค่า10 บาทแล้วห้องน้ำก็โอเคอยู่
ใช่
ห้องน้ำถือว่าไม่ขี้เหร่นะทุกคนเนี้ยห้องน้ำดีมีที่ล้างจานให้
อืม ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ากิจกรรมที่เราอยู่ที่ไร่เกาะกลางจะมีอะไรบ้างนะคะ
โอเค
ไปเล
ไป let's go
ย
1 hour later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่กำลังติดตั้งเต็นท์อันนี้เป็นไงเต็นท์พี่หนูว้าวสีชมพูหวานแหววเลยนี่จะมีนมข้นนี่อร่อยพี่นัทกับพี่เบสนะกำลังไปติดตั้งใส่เมนอยู่ตอนนี้
เครื่องปั่นไฟยังไม่มาเลยครับ เครื่องปั่นไฟนี่ไม่รู้เวลาเลยนะดนตรีเขาแสดงแล้ว
ไม่รู้ โอเคครับแต่เรามาดูทีมสาวๆของเราบ้างนะนี่ ของน้องพีน้องแชมป์นะ
นี่ที่นอน
เป็นไงบ้างที่นอนเรียบร้อยยัง
ที่นอนน่ารัก
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสำหรับทริปนี้นะครับเรามีพี่เอกกับพี่แนนมาเพิ่มเติมนะวันนี้
ครับผม
มาร่วมความสนุกความสำราญแล้วก็ร่วมความเป็นความตายกับพวกเรา
อ้าว ขอบคุณคำตายด้วย
เปิดทิ้งไปยัง
เรามีของดีมา
ตัวนี้
ตัวนี้เป็น Super Black นะฮะ
ตัวใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวรีวิว โชว์
ลินโชว์หน่อยลินโชว์
เพราะว่าเราต้องกินแบบ on the rock ฮะ on the rock ถ้าผสมโซดาแล้วรสชาติจะเสีย
ขอดูสีหน่อยโอ้โหสุดยอดนะตัวนี้
ปิดปากกรด้วย
กึ้มขอกึ้ม ต้องปิดจมูกด้วย โอ้ <laughs> เมนูวันนี้อะไรเอ่ยกำลังทำ
ต้มยำปลากระป๋อง
ข้าวป่ามันต้องต้มยำ
ง่ายง่ายแล้วก็ต้องเป็นต้มยำปลากระป๋องด้วยนะ เพราะว่าไม่มีตังค์โอ้ย
โอเคเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่า ไป
นี่ครับใส่โคกิ้งนะฮะสูตรใต้เราต้องใส่เหล้าจีนนิดหนึ่งนะฮะดูวิธีการใส่นะ อร่อย โคกิ้งสุดปักใต้แท้ๆจากร้านตั้งหลัก
ขอสูตรคั่วกลิ้งหน่อยฮะ
เอาหมูนะครับไปคั่วกับเครื่องแกงแกงใต้นะครับแล้วก็พริกไทยอ่อนสับตะไคร้นิดนึงแต่ไม่มีกัญชาถ้ามีกัญชาก็จะดีหน่อย
หลังจากนั้นเราทำอะไรต่อ
โดยไม่ต้องใช้น้ำมันผัดกับเครื่องแกงเลยปุ๊บเดี๋ยวมันหมูออกเอง
นี่เราจะพาทุกคนมาชมครกป่านะอันนี้เป็นวิถีชาวบ้านเลยใครที่มาเข้าป่าเข้าแคมป์แล้วไม่ได้เอาครกมานี่
หน้าตาก็ชาวบ้านด้วย
<laughs> โอเคครับตอนนี้นะอาหารเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูเมนูกันว่าเมนูอาหารของเราวันนี้จะมีอะไรรับประทานกันบ้างในค่ำคืนวันนี้เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ
อาหารเราเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่เป็นไก่ย่างคั่วกลิ้งนะคะหมูจิ้มแจ่วทอดมันปลากรายต้มโคล้งนะคะนี่หมูหวาน
Okay.
แตงกวาเย็นๆมีไส้กรอกอีสานด้วย
เป็นบรรยากาศช่วงเย็นของเรานะครับผมเดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ยามเย็นกับเราเลยดีกว่านะว่า บรรยากาศจะสวยงามขนาดไหนนะครับกับที่นี่นะฮะ ไร่เกาะกลางรีสอร์ท
เฮ็ด ทำอะไร
เห็ด ทอดเนย
<laughs> ไม่ใช่เห็ดย่างเนยแล้ว
ตอนแรกจะย่าง <laughs> ตอนแรกจะย่างไม่ย่างแล้วไม่ทัน
โอ้ยอยากให้ทุกคนได้กลิ่นมันหอมมากอะ หอมเนยจัง แล้วก็มีนี่ด้วย จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะนี่บรรยากาศค่ำคืนนี้ค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มริมแล้วเดี๋ยวขออนุญาต เก็บก่อนนะคะย้ายของแป๊บนึง
เต็มวงเต็มวง โอ้โซโล่ ลูกลีด
ลูกลิสโอ้โหลิสสุดยอดเลย
ออกกำไปบนทางที่โซ ไม่ลุกคืนรู้วันเวลา เป็นทางข่าว ตัวแรแต่ตัวแต่ตัวแรแต่
โซโล่ปาก
ตัวแรแต่ตัวแรแต่แต่ แต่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  แต่
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับทุกคนครับนี่ตอนนี้ก็จะเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับผมกับไร่เกาะกลางนะฮะสวนผึ้งราชบุรีของเรานี่เองนะครับบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยฮะเดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับในช่วงเช้านี้ว่าเป็นยังไงบ้างกับอุณหภูมิประมาณสัก 23-24 องศานะอากาศเย็นกำลังดีเลยนะครับนอนหลับสบายมากๆเลยเมื่อคืนนี้นะครับดูบรรยากาศตอนเช้านะ บรรยากาศดีมากๆทุกคนครับ อันนี้ก็จะเป็น เต็นท์ของเพื่อนบ้านนะที่เข้ามาอยู่นะครับผมเขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวนะตรงนี้ช่วงหน้าของเราเนี่ยครับจะเป็นแบบเป็นหมอกลอยเต็มเลยข้างหน้าตรงนี้นะจะเป็นช่วงหน้าหนาว
Okay.
เดี๋ยวยังไงมาติดตามกันแล้วกันนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมไปเลยครับ ช่วงนี้ครับเป็นเวลาประมาณ8 โมงฮะ รับประทานอาหารเช้านำทีมโดยจันเอกฮะ เป็นไงบ้างรสชาติอาหารโอเคป่ะ
ยังไม่ได้กิน
อ๋อยังเป็นข้าวผัด American breakfast ไส้กรอก3 โลผักครึ่งโลข้าวเหลือจากเมื่อคืน แล้วก็ต่อด้วยผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนเลยนะครับผม
<laughs>
Don't need you think
ตอนนี้นะก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับกันนะครับผมก็นี่ เล่นน้ำก่อนสักแป๊บหนึ่งนะมาเที่ยวพวกลำธารอะไรประมาณนี้ถ้าไม่เล่นน้ำนี่ถือว่ามากันไม่ถึงนะครับนี่เราดูกันสนุกสนานกันเลยแล้วอยากจะบอกว่าน้ำนะน้ำเย็นแบบว่าโอ้โหสดชื่นมากๆเลยทุกคนอยากให้ทุกคนว่างๆนะครับลองแวะเวียนมาที่นี่ได้เดี๋ยวมาดูความสนุกกันดีกว่าครับ บอกเลยทุกคนนะน้ำเย็นมากตอนนี้
น้ำเย็นมากครับ
ตอนนี้หดไปถึงต้องเอาครีมดึงแล้วครับ
บรรยากาศดีครับ
เย็นไม่ว่าน้ำแรงต่างหาก
พอลงหมดตัวนี้ บอกได้เลยว่าหด
ต้องเอาครีมดึงออกมา
ใครชอบสไตล์นี้มาได้เลยนะทุกคนครับโอ้ย
โอเค
โอ้ย
อยู่ที่เดิมไงไม่รู้อ่ะ
ชื่นใจ เป็นไงน้ำ
เย็นเชียบ เป็นเชียบ
มาแล้ว
อย่าดีไปน้อง
ดูพี่เหมียวถ่ายรูปนะ ฮะ ได้ยังได้ยังได้ยัง
ไปแล้ว
ได้ยัง
หัวแฉะเลยรีบ
ตอนแรกก็ไม่เปียกหรอก
พอไล่เทเข้าเลยชักเปียกละ
ตามได้หน้าดีกว่า
ทริปหน้าเหลือทริปหน้า
ทริปหน้าอาทิตย์หน้าไม่มีตังค์เที่ยวแล้วพอ
พักก่อนอาทิตย์นึง
เดี๋ยวนี้ผ่านหน้ากล้องแบบเยี่ยมมากเลย
ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหน
ติดตามกันแล้วกันนะ
ตามกันด้วยที่ Billy Channel ครับ
ไปครับทุกคนช่วงนี้ขอไปอาบน้ำแต่งตัวกันแล้วกันนะ
ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่เราเดินทางกลับกันแล้วเนาะที่เราอยู่นะคะก็คือไร่เกาะกลางนะคะสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
ใครจะไปเที่ยวก็มาเที่ยวได้เลยฮะในสไตล์นี้แบบ Camping อะไรประมาณนี้เห็นไหม
มากางเต็นท์แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เนี่ยบรรยากาศดีมากถึงแม้ว่าฝนอะจะลงปอแปะแต่คือยิ่งฝนตกอะบรรยากาศยิ่งแบบยิ่งใช่เลย
เราชอบที่กางเต็นท์อย่างหนึ่งคือที่กว้างมากพอกว้างปุ๊บเราก็สามารถกางเต็นท์แบบห่างจากคนอื่นได้มีความเป็นส่วนตัวได้มากขึ้นเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน
ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่อง Billy Channel ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งให้เราด้วยแล้วกันนะ
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว
You are the light when there is no sun. You are the rainbow when the rain is done. You are the wind that whistles my name. You are the love when the world's the same. You are the star that twinkles in the night. You.